สวัสดีค่ะ พบกันรอบสองเลยนะคะ เออ ไม่ได้ไปไหนค่ะ วนเวียนอยู่แถวนี้กกอกนี่แหละค่ะ มาตอนแรกแต่แต่ที่กกอกนะคะ เมื่อกี้ก็ไปขายของช่วยน้าแตมาเนาะ อืม ก็เพอเอิญมีพี่ๆใจดี ซื้อน้ำพริกกากหมูให้ส้มกับน้าต่าย แล้วก็พี่นงนุชคนที่ซื้อปลาหวานให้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 น่ะ เขาฝากมาให้บ่าวนกนะคะ
บ่าวนกไม่อยู่คง
เนาะบ่าวนกไม่อยู่เนาะก็ให้แม่ของบ่าวนกรับให้นะคะ
ไปหาถ่ายคลิป
เป็นน้ำพริกกากหมูยาย เอาไว้กินกับข้าว แช่เย็นไว้ก็ได้นะ
แช่เย็นไหม
ใช่หุงหุงข้าวเจ้าไว้ อันนี้เอาไว้แช่เย็นก็ได้อ่ะ
เราไปทำไงกิน
ก็กรอกใส่ถ้วยก็เอายัดใส่ปากเลยค่ะแม่ ถ้าจะปึกขนาดนั้นก็ไม่ต้องกินค่ะ
แม่นึกว่าเอาไปทำเลย
มนุษย์ป้า เหลืออดแล้วค่ะทำเป็นเก๊กสวย
นึกว่าจะเอาน้ำร้อนลงนึกว่า
นี่ ชาวบ้านเขาจะรู้นะคะ ว่าสันดานส้มจะเป็นแบบนี้อืม
ก็ถามด้วย ถามด้วยดีเนาะแม่ก็ไม่รู้เนาะ
อืม อย่ามาแอบกับบุญมานะคะ เออ
นึกว่าน้ำร้อน
ใส่อะไรกิน
เอาไม่รู้นะไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรหรือว่าเอา
อืม เทใส่จานก็กรอกใส่ปาก
นึกว่าจะเอาน้ำเดือดใส่อะไรใส่เนาะไม่รู้ก็ต้องถาม
เออ มันเป็นน้ำพริก มนุษย์ป้า นี่แหละพวกบ้านนอกค่ะ
นี่แหละเนาะบ้านนอกก็ไม่รู้นะเพราะบุญมาก็เป็นหลานแต่พูด
เออ เอาขอบคุณหน่อย ขอบคุณพี่นงนุชเนาะทั้งปลาหวานทั้ง
ทั้งปลาหวานแล้วก็ทั้ง
ทั้ง ทั้งน้ำพริกกากหมู
น้ำพริกกากหมู
ของน้องแต่ขายเขาช่วยอุดหนุนเนี่ยแหละ ก็ขอบคุณพี่นงนุชเนาะก็แบบว่า
ขอบ ดีเนาะ
ยายเขาก็ดีใจนะคะเพราะว่า
ขอบคุณเนาะเพราะว่าไม่เคยเห็นเนาะแม่ก็เลยถามบุญมาบุญมาก็
ใช่ อืม
ซัดใจเนาะ
ถามว่า
ทำ
เขาเคยได้ของแบบนี้ไหม
ไม่เคยได้กินเนาะ
ไม่เคยค่ะ หนูยอมรับเลยเพราะว่าแกก็เป็นคนบ้านส้ม คือส้มก็คือสนิทกับพวกเขาอ่ะเออ
สนิทแล้วก็
สนิทแทบทุกหลังคาเรือนค่ะแถวชาวบ้านกกอกเขาจะรู้สันดานนิสัยส้มแทบทุกคนค่ะคือ
ก็บ้านเดียวกันเนาะเกษตรสมบูรณ์เนาะ
ใช่และทีนี้ก็เนี่ยแกก็ดีใจ
แม่ก็ไม่รู้เนาะ
ก็เมื่อเมื่อเมื่อตะกี้เนี่ยก็คือเอาปลาหวานเออแล้วนี่ก็คือ
เอาปลาหวานแล้วก็เอากาก
น้ำพริกกากหมูเนาะ
จ้ะก็ไม่เคยกินเนาะก็ถามดูเนาะ
เออก็กรอกใส่เทใส่จาน
แต่จานนึกว่า
กรอกใส่ปากแล้วก็เคี้ยว <laughs> ถ้าอยากให้อร่อยนะยาย ให้ให้ให้ไอ้นี่นะ ให้ให้นึ่งข้าวข้าวสวยนะ
ข้าวเหนียวบอก
ข้าวเหนียวไม่ไม่ไม่ข้าวเหนียวนะมันมันเออข้าวเจ้านะข้าวเจ้าบ้านเฮานะ
นึ่งข้าวอะไร เจ้า มีอยู่ข้าวเจ้าแล้วแนะนำมา
เออ ข้าวเจ้า อันนี้ก็คือแช่เย็นไว้ก่อนก็ได้นะยายเอาแช่เย็นเพราะว่า
จ้ะ ไม่เคย
แต่แต่อย่ากินเปล่าๆนะเพราะว่ามัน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 จะเผ็ดนิดๆนะเออแต่ถามว่าอร่อยไหมโอเคนึ่งผัก
ก็ ก็ถามดูนะทำอะไรหรือว่าโกกน้ำหอนไม่เคยกินก็ถามนะบุญมาก็แหกใส่ป้าเลยบุญมาก็ดันมาเพราะว่าไม่เคย
เออ เทใส่จานกรอกใส่ปาก เออ แล้วเอาข้าวตามเนาะตาเนาะ
เพราะว่าไม่เคยเนาะ
เออ เนี่ย
ข้าวใส่ถ้วย
เออเดี๋ยวต่อไปก็จะมีมาเรื่อยๆ
ก็จะถามดูนะเพราะว่าถามดูเพราะว่านี่ก็หลานนะแต่หลานก็เสียงดังว่า
อืม อืม
กอกใส่ปาก
วันนั้นเกิดการชุลมุนวุ่นวายกันนี่แหละมนุษย์แม่นี่ค่ะร้องไห้ส้มนะไม่ให้ <laughs> แกตกใจนะเนาะเออมันเป็นอดีตไปแล้วช่วงที่ว่า
ก็ร้องไห้ก็
เขาบุกรุกบ้านน่ะ
แม่ก็ว่า ขอขอบคุณเอฟซีที่
เนี่ย ของน้องแต่น้องแต่ขายอ่ะอวยพรให้พี่นงนุชหน่อยค่ะพี่นงนุช
ขอให้อวยพรให้พี่นงนุชมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาเนาะเงินทอง
เออขอให้สุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนอย่าไข้เนาะ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงอย่าจุดอย่า
ให้รวยๆเออน่ะเนี่ยค่ะ
เจ็บอย่าจนเนาะ ขอให้ร่ำรวยเนาะเหมือนที่เอาเงินทองก็ให้ไหลไหลมาอย่างที่เอานี้แหละ
อืมเนี่ยแหละค่ะชาวบ้านเขาจะแบบว่าถึงเล็กๆน้อยๆคือ
ก็
เราดีใจอ่ะเนาะเราคือ
เพราะว่า
ก็มีแต่รอยยิ้มอ่ะ เออ
แม่ก็เพราะว่าลูกไม่อยู่นะลูกชายไม่อยู่แล้วก็เห็นก็
อ๋อไม่เป็นไรนกไม่อยู่ก็ขอให้แม่นกอยู่เพราะว่า
ถาม
เพราะว่าก็นี่แหละค่ะคือส้มนะคือ ถึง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 จะใครฝากอะไรมาคือถึงหมดแล้วส้มจะขออนุญาตเจ้าของว่าขอทำคลิปได้ไหมคือเรา
ทำได้เนาะ
คือเราจะไม่ขอคนนี้นะเราจะไปขอคนที่ว่า เอฟ ซี อ่ะเนาะ
คนนี้คงเป็นป้าใช่ไหมบุญมา
เออใช่คือส้มจะไม่ขอไม่ไม่ขอเจ้าของตัวส้มจะไปขอคนที่ว่าเขาให้แล้วขอเอ่ยชื่อได้ไหมบางท่านเขาอยากจะขอบคุณในโซเชียลน่ะ
ขอบคุณมากมาก
อย่างพวกป้าป้าแม่แม่อย่างเงี้ยเขาก็คืออยากจะขอบคุณอยากฝากขอบคุณนู่นนี่นั่นเขาก็อยากให้ทำคลิปนะเนาะเหมือนว่า เขาจะได้รู้ว่าเออของถึงแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
แต่ไม่เคยได้กินเนาะก็เลยถามหลานว่าทำยังไงกินแล้วเขาก็ว่ากอกใส่ปาก
ใช่ใช่ใช่เท <laughs> เทใส่จานกรอกใส่ปาก
ก็แม่บอกนกก็เลยหูเราะ
อืม ตักน้ำกินหน่อยยายโอเคค่ะคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะคะก็ฝากขอบคุณพี่นงนุชนะคะที่
ขอให้ร่ำรวยมีแต่เงินคำไหลมาเงินทองไหลมาเนาะ
เพื่อเผื่อแผ่ ไอ้ เนาะ
พูด ก็
น้ำไม่อร่อยเลยบ้านพวกเจ้าน่ะ
อุ่นไหมนี่ตัวนี้ได้สักมันเป็นสองนะ
มันจะเหมือนจางๆว่ะ
ก็มันจางน้ำกกกแล้วไม่เหมือนกกตูมหรอก
โว้ย ใช่โอเคค่ะคลิปนี้ไปเพียงแค่นี้ค่ะบ๊ายบายยายเดี๋ยวกลับบ้านก่อน
กลับไปเลยบุญมากลับไปหมู่สิบสี่ไหมหรือบ้านบ่าวแต่
<laughs> หมู่สิบสี่จ้า ไอ้ไอ้แต่มันไอ้นี่ไลฟ์สดไอ้นี่เดี๋ยวถ้าไงถ้าใครมีใครอะไรฝากมาเดี๋ยวค่อยจะ ไอ้นี่
ก็หัวบุญมาเพราะว่ากอกใช่ไหม
<laughs> โอเคตาไปแล้ว
ใส่ถ้วยแล้วเอาเข้าปากเลย
เออกระดกใส่ปากเลย
นึกว่า